Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
匠は宝を有す。
สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับ Genshin Impact เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะพามาเปิด Achievement อันนี้นะครับผม ดอกไม้งามตามเนื้อหนังที่ฟอนเฟะนะครับ ก็คือจากใน live stream เมื่อวานนะครับ ที่มีคนถามเรื่องดาบปักพื้นนะครับ ที่เป็นไฟฟ้าช็อตนะครับ มันมีทั้งหมด 10 จุดนะครับ เมื่อเราไปกดเม็ดไฟฟ้าแล้วก็ไปเคลียร์ตรงดาบที่ปักทั้ง 10 จุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้
刀匠は宝を有す。
Achievement อันนี้มานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเปิด map ให้ดูนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่บริเวณเกาะ 3 ตรงนี้นะครับ ตามรูปดอกไม้ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ ก็คือนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ล่างขวาตรงนี้แล้วก็ 10 อันสุดท้ายขวาสุดตรงนี้นะครับ ใครอยากได้แค่บริเวณตำแหน่งแล้วก็อยากไปวิ่งหาเองนะครับสำรวจโลกเองก็แคปตรงนี้แล้วก็ไปหาตามจุดดอกไม้ที่ผมปักอยู่นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะพาวิ่งไปดูทีละจุดด้วยละกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดใหญ่นะครับ ผมจะเริ่ม1ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับก็คือมันจะเป็นดาบปักแล้วก็มีไฟฟ้าช็อตอยู่ตรงนี้ 5 อันนะครับ ซึ่งวิธีการจะเคลียร์ดาบทั้ง 5 อันตรงนี้เนี่ยให้เราสังเกตเม็ดไฟฟ้าซีรีส์ที่มันลอยอยู่บนดาบนะครับ เมื่อเราวิ่งเข้ามาใกล้แล้วเนี่ยมันจะพุ่งบอกพิกัดนะครับว่าเรียงลำดับตามไหนนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่1เนี่ยมันก็คือดาบอันแรกนะครับที่มันมีเม็ดไฟฟ้าลอยอยู่นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปบอกพิกัดในเพนอีกทีนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นับจุดแรกจุดที่เรายืนนะครับ ที่เม็ดมันซีรีส์มันลอยอยู่บนดาบนะครับก็ให้เราวิ่งไปเก็บเม็ดสายฟ้านะครับ
刀はお茶と同じく丁寧に味わってこそ本来の趣がわかるものです。
แล้วมากด 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ตามลำดับตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับวิธีการจะกดดาบได้ก็คือเราต้องเก็บเม็ดนี้ก่อนนะครับก็คืออิเล็กโทรแกรมตรงนี้นะครับนี่ให้มันลอยอยู่ข้างๆตัวนะครับ แล้วก็เข้ามากด ใช้งานที่ดาบได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ2เรียงตามลำดับที่ผมให้เมื่อสักครู่นะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีกล่องทองแล้วก็สมุไรออกมาตรงกลาง2ตัวนะครับให้เรากำจัดแล้วก็เก็บกล่องทองตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็จะเสร็จ1จุดด้วยนะครับสำหรับดาบที่ปักพื้นนะครับจุดต่อไปนะครับจุดที่2ก็บริเวณตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับวิ่งมาทางนี้นิดนึงนะครับผม
風だ。ミュージック。
ตรงนี้นะครับก็มันจะมีต้นนี้อยู่ใกล้ๆวางให้อยู่แล้วนะครับเราก็มากดเก็บต้นนี้นะครับ แล้วก็มากดใช้งานที่ดาบก็มี monster ออกมานะครับหลังกำจัดแล้วก็จะได้1กล่องด้วยนะครับผม จุดต่อไปจุดที่3นะครับก็มาบริเวณหมู่บ้านฮิจิละกันนะครับผมเป็นเสา warp ใหญ่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆเสา warp ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีต้นไม้ให้ข้างๆนะครับทำแบบเดิมเลยนะครับเก็บแล้วก็ไปกดใช้งานดาบนะครับตรงนี้จุดที่3ครับ หลังจากนั้นก็วิ่งเข้าไปที่หมู่บ้านได้เลยนะครับผมหมู่บ้านฮิจิตรงนี้นะครับ บริเวณใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับมันก็จะมีดาบปักอยู่นะครับซึ่งก็จะมีนี่นะครับผมต้นไม้ไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นไกลๆนะครับก็เก็บแล้วก็มากดใช้งานดาบเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนั้นนะครับจุดที่5ก็จะอยู่บริเวณหาดตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็วิ่งกระโดดลงไปได้เลยนะครับมาตามคลิปนี้เลยนะครับ นี่นะครับจุดที่5ก็อยู่บริเวณตรงนี้ครับ เม็ดไฟฟ้านะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะนี่นะครับวิ่งมาตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับข้างๆเสาตรงนั้นนะเราก็วิ่งไปเก็บมานะครับ แล้วก็วิ่งมากดใช้งานดาบได้เลยนะครับผมก็จะได้แล้วจุดที่5นะครับ จุดต่อไปหลังจากจุดที่หาดนี้แล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆวิ่งมาเรียกเรือตรงนี้นะครับผม นี่นะครับมันก็จะมีที่เรียกเรืออยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ไปตามในคลิปนี้เลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีดาบปักอยู่บนเกาะตรงนี้นะครับแล้วก็มีเม็ดไฟฟ้าให้เก็บตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้เราก็จะได้1ที่เราเริ่มนะครับ2 3 4 5 6แล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็ teleport มาบนสุดของ map ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาตามในคลิปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีดาบปักอยู่กลางถนนเลยนะครับผมแล้วก็มีเม็ดให้เก็บตรงนั้นนะครับก็ไปเก็บเม็ดไฟฟ้าแล้วก็มากดใช้งานดาบได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้7จุดแล้วนะครับจุดต่อไปจุดที่8นะครับให้ teleport มาบริเวณ dungeon ตรงนี้นะครับที่พำนักแดนทมิฬนะครับ แล้วก็วิ่งมาตามในคลิปได้เลยนะครับ เมื่อวิ่งมาสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นต้นอิเล็กโทรแกรมนะครับผมให้เราเก็บมานะครับแล้วก็วิ่งมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีดาบไฟฟ้าปักอยู่นะครับก็กดใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ teleport มาบริเวณจุดบนสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตามในคลิปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับดาบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าต้นอิเล็กโทรแกรมมันอยู่ตรงนี้นะครับให้เราร่อนมาตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับเพื่อเก็บเม็ดแล้วก็วิ่งไปที่ดาบได้เลยนะครับผม ก็จะกดใช้งานตรงนี้ได้9จุดแล้วนะครับผม หลังจากนั้นจุดสุดท้ายก็อยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับก็ teleport กลับมาจุดเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับให้เราล่อนลงตรงต้นเม็ดไฟฟ้าตรงนี้นะครับผม ก็เก็บ แล้วก็มันจะมีดาบไฟฟ้าปักอยู่ตรงนี้นะครับก็กดใช้งานนะครับผมแล้วก็จะมีซามูไรออกมาเหมือนเดิมนะครับเมื่อเราใช้สายฟ้าในการชำระดาบครบทั้ง10จุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ achievement อันนี้มานะครับผม
これが旅人の
นี่นะครับก็คือยุติความแค้นของนักรบที่ตายแล้ว10คนนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่นำมาฝากกันสำหรับ
がします。
achievement นิดๆหน่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบายครับ
刀は技を支え、匠は宝を有す。